สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 14 กรกฎาคม 2563 อยู่เรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ เรื่อง Talk of the Town นะในรอบวันที่ผ่านมานะครับหนีไม่พ้นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม ครับ
หลังจากที่ได้รับการ ยกเว้นโทษนะครับจากทาง CAS หรือว่าศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลกนะเนื่องจากพวกเขาเนี่ยโดนทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่า
อืม
UEFA ลงโทษแบน 2 ปี
ครับ
นะห้ามลงแข่งขันในฟุตบอลยุโรปแต่ว่าโทษนั้นหายไปแล้ว
เท่ากับว่าหลังจากนี้แมนซิตี้เตะ
ครับ
UCL ได้
ใช่นะครับก็โดนปรับเงินแค่ 10 ล้านยูโร
โอ้ยจิ๊บจอยสำหรับท่านชีค
ทีนี้ครับพอเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับในวงการกีฬาเนี่ยทาง
อืม
Sky Sport BBC ครับสื่อใหญ่ 2 เจ้าของอังกฤษก็ออกมาทำสกู๊ปทันทีเลย
ครับ ใช่เลย
ว่ารายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยทำไมแมนซิตี้ถึงรอดโทษทำไมถึงไม่โดนแบนแล้วทิศทางหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทัพรวมไปถึงการขยายสัญญานักเตะเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นภายในทีมพวกเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน
อืม อืม เรียกว่าเป็นการระเบิดพลังหลังจากที่พวกเขารอดตัว
ถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราได้เรียงทีละเรื่องกันไปนะครับคำถามแรกเนี่ยแน่นอนทุกคนต้องสงสัย
ครับ
ว่าแมนซิตี้ทำไมถึงไม่โดนแบนทำไม
อืมอืม
CAS ถึงตัดสินนะไม่ลงโทษแบนแมนซิตี้นะครับปรากฏเนี่ยมีเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของหลักฐานกับเรื่องของระยะเวลา
ใช่ครับ คือทางสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเนี่ยเป็นคนลงโทษแบน2ปีถูกไหมครับ
ครับ
ข้อหาไปตกแต่งรายได้ของสปอนเซอร์ซึ่งผิดกฎ
อืม
Financial Fair Play แล้วก็สั่งปรับเงินอีก 30 ล้านยูโรนะครับ ซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าเรื่องของกฎ Financial Fair Play ที่ซิตี้ผิดตอนแรกก็คือผิดเพราะว่าเหมือนกับเป็นการเอาเงินจากเจ้าของสโมสร
อืม
ไปยัดให้กับสปอนเซอร์เจ้าอื่น
อืม
และให้สปอนเซอร์เจ้านั้นเนี่ยเอาเงินกลับมาสมทบทุนสนับสนุนแมนซิตี้อีกที
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเลขเล็กน้อยให้มันดูแบบเป็นถูกกฎ
พู ดง่ายๆก็คือว่ากฎ Financial Fair Play ตีความง่ายๆคือคุณจะซื้อใครคุณก็ต้องมีกำไรเท่านั้นก่อน
อืม ถูกต้อง
และกำไรส่วนนั้นน่ะห้ามมาจากการอัดฉีดของเจ้าของสโมสร
ใช่ ก็การว่าเจ้าของรวยจัดสมมุติ
อืม
ใช่
ถ้าไม่มีกฎนี้นะเขากลัวว่าแบบ
อืม
อ่ะยัดเงินเข้าไปเลยจะซื้อใครซื้อใครซื้อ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 โดยที่แบบไม่ได้มีอะไร limit แต่ว่าถ้าอย่างนี้คือถ้าคุณอยากซื้อคุณต้องทำรายได้ของสโมสรขึ้นมา และซึ่งแมนซิตี้เองในช่วงที่กำลังก่อร่างสร้างตัวสโมสร
อืม
อืม
ต้องยอมรับว่าแมนซิตี้รายได้เรื่องของสปอนเซอร์มันตอนแรกยังไม่ได้เท่ากับทีมอื่น
ครับ
แล้วก็มีต้องเอาเงินตรงส่วนนั้นนะเข้ามาจุนเจือด้วย
มันถึงทำให้พวกเขาสามารถซื้อนักเตะได้เต็มที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อืม
อืม
แต่ทีนี้ครับ มันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะรอดพ้นไปเพราะมีแฮกเกอ
ครับ
อืม
ร์ไปแฮกข้อมูลมาแล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อซึ่งยูฟ่าก็มาอ่านเอกสารนี้ปุ๊บแล้วก็ตัดสินใจลงโทษ
อืม
ทีนี้ครับพอแมนซิตี้โดนลงโทษแบน2ปีข้อหาตกแต่งรายได้สปอนเซอร์นะครับปรากฏว่าแมนซิตี้เนี่ยยื่นอุทธรณ์ไปที่ศาลกีฬาโลกหรือว่า CAS แล้วก็ปรากฏว่า CAS มองว่ามันรุนแรงเกินไปที่จะลงโทษแบนแมนซิตี้ห้ามเตะฟุตบอลยุโรปนะครับหลักๆเลยที่ทำให้แมนซิตี้เนี่ยชนะคดีเนี่ยมีอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือหลักฐานไม่ชัดเจนและไม่แน่นพอ
อืม
และก็มันมาจากสิ่งที่ยังไม่ได้ชอบธรรมด้วยเพราะมันมาจากการแฮ็กอีกทีหนึ่ง
อืม อื มอืม
แฮกเกอร์มา
มันไม่ใช่หลักฐานที่ทางยูเอฟ่าพิสูจน์ออกมาด้วยตัวเอง
ถูกต้องถูกต้อง
คืออารมณ์อ่ะมันจะเปลี่ยนทันทีสมมุติว่า
เออ ถ้ายูฟ่าตรวจเจอเอง
การยื่นฟ้องไป CAS ในครั้งนี้เอกสารต่างๆนานาที่ใช้ในการลงผิดมาจากทางยูเอฟ่าที่เป็นคนเข้ามาตรวจสอบแมนซิตี้ด้วยตัวเอง
อืม ครับ
อืม
แต่เขาเหมือนกับใช้วิธีทางรัฐโดยการรวบรวมเอกสารจากแฮกเกอร์คนดังกล่าว
ใช่
แล้วก็เอามายื่นต่อ CAS
อันนี้คือเหตุผลแรก
อืม
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องของระยะเวลาในคดีอันนี้ต้องบอกว่ายูฟ่าตกม้าตายเองเพราะว่าในกฎ
อืม
Financial Fair Play ของพวกเขาที่ร่างมามันมีกฎข้อที่37ระบุว่าถ้าเกิดระยะเวลามันเกิน5ปีก็จะไม่เป็นผล
อืม อืม
ซึ่งในตัวที่แฮกเกอร์ไปแฮกมาได้เนี่ยโอเคอาจจะเพิ่งแฮกมาได้ไม่นาน
ครับ
แต่ข้อมูลที่แฮกมาคือช่วงระหว่างปี 2012 ถึง 2016 และปัจจุบันปี
อืม
2020 คุณนับบวกกับคุณหารได้เลยครับจาก 2012 ถึง
อื ม
2020 เนี่ยมันเกิน 5 ปีอยู่แล้ว
ครับ
นั่นหมายความว่าอายุความมันหมดอายุครับ
อ่านะอันนี้เนี่ยคือหลายคนก็บอกว่ามันเป็นช่องว่างของกฎหมายซึ่งแน่นอนว่าคนที่จะต้องฝ่ายที่จะต้องรับผิดชอบคือทางยูเอฟ่า
อืม
ใช่ครับ
คุณต้องแก้ไขกฎหมายให้มันครอบคลุมถึงกรณีแบบนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นสาเหตุหลักๆเลยที่ CAS ตัดสินใจยกโทษแบนของแมนซิตี้คืออย่างแรกระยะเวลามันนานเกินไปแถมหลักฐานที่ได้มามันก็ไม่ชัวร์ว่าจริงหรือไม่จริง
อืม อืม ใช่ การมีกฎข้อ 37 ของทางยูเอฟ่าเนี่ยผมคิดนะ โดยส่วนตัวผมว่าเขาอาจจะออกกฎเนี้ย
อืม
โดยคิดว่าภายในระยะเวลา 5 ปีคงไม่มีสโมสรไหนปกปิดข้อมูลพวกเขาได้
อืม อืมอืม
ใช่
เขาคงคิดเอาไว้แบบนี้
ไม่ผมอ่านเจอใน BBC เขาก็บอกเหมือนกันว่า เขาคิดว่ามันพอแล้ว
อืมมันคือระยะเวลาที่นานอ่ะ
มันไม่เคย ใช่มันไม่เคยเกิดเคสที่ว่าเอ้ยภายใน5ปียังไงเขาก็ต้องตรวจเจอ
เออ
ถ้ามันเกินจากนี้ก็ช่างไปแล้วแบบอารมณ์แบบแต่อันเนี้ยมันเป็นเคสสุดวิสัยที่เราบอกมันได้มาโดยไม่ชอบธรรมไง
อืม ครับแล้วความคือความผิดของแมนซิตี้เนี่ยเราจะบอกว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของ Financial โดยตรงถึงขนาดที่ว่าดูเอกสารแล้วรู้เลย
อืมอืม
มันเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนตัวเลขเล็กๆน้อยๆ
ซึ่งมันต้องลึกมาก
เออคือบางทีมันต้องแบบโอ้โหเจาะลงไปลึกในฐานข้อมูลลึกๆเลย
แล้ว เขาบอกว่าจริงๆกรณีของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่คุณมีเงินซื้อคนนู้นคนนี้ซื้อเอ็มบัปเป้ซื้อเนย์มาร์
อ่า
สื่อบอกว่าจริงๆผิดแบบเดียวกัน
อืม
แต่แค่ไม่มีหลักฐานที่ถูกแฮ็กออกมาเหมือนแมนซิตี้
อ่า
อื
อ่ะ
ม
ไหนๆทีมงานเราเตรียมรูปเป๊ปไปแล้วขึ้นประกอบหน่อยไหม
เอาขึ้นมาดูหน่อยหลังจากทราบผลจากทาง CAS แล้ว
เออ ผมว่าถ้าเป็นเราเป็นแฟนแมนซิตี้
อืม
ผมก็คงหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน
อืม
มันเป็นการผมว่ามันเป็น ถ้าโดนโทษแบนผมว่านี่คืออีกหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเลย
อืม
ต้องมาตั้งไข่กันใหม่เลย
ผมว่า จากที่คุณกำลังแบบคุณเป็นเต้ยของฟุตบอลอังกฤษแล้วก็เป็นเต้ยของยุโรปอะ
อืม กำลังไต่ขึ้นเรื่อยๆโหผมว่าตกรูดลงมาเลยอ่ะ
ถ้าสัก2 ปีผมว่ามันสะดุด คุณอาจจะเสียผู้เล่นตัวหลักอาจจะเสียอะไรอีกมากมายโอ้นี่ผมว่าหน้าตาเนี่ยเป็นการบ่งบอกเลยทั้งทีมงานเลย
อืม
แล้วมันไม่ใช่แค่พวกเขารอดจากโทษแบนนะครับเงินค่าปรับ
อืม
30 ล้านยูโรก็ถูกลดลงมาเหลือ
เออ
10 ล้านยูโรซึ่งเงินก้อนนี้ผิดข้ออะไรผิดข้อหาที่แมนซิตี้ไม่ให้ความร่วมมือกับยูฟ่าในการสอบสวน
อื ม
ครับ
อืมครับแล้วกรณี รูปเมื่อสักครู่ของเป๊ปอาจจะให้ทีมงานขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ่ะขออีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะโดนโจมตีบอกว่าโอ้โหสโมสรทำผิดแต่ยังทำหน้าประรื่นแบบนี้คืออยากให้แยกแยะว่าเป๊ปเนี่ยในฐานะของคนทำฟุตบอลในฐานะของโค้ชสิ่งที่เขาดีใจคือเขาสามารถเล่นในเวทียุโรปได้เขาไม่ได้ดีใจที่สโมสรชนะเพราะว่าปกปิด
อ่ะ อืม
ความผิดไม่ใช่นะครับ
หรือว่ากันตามตรงผมว่าเป๊ปไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสรุปแล้วสโมสรเนี่ยผิดจริงหรือไม่ผิดจริง
เออ
เพราะว่าอ่ะเอาจริงๆไอ้สิ่งที่ผิดอ่ะมัน2012ถึง2016
อืม
ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวถูกไหม
อืมใช่นะครับคือเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเขารู้สึกดีใจก็เพราะว่าสโมสรของเขายังคงสามารถเดินไปข้างหน้าต่อได้
ใช่
มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวครับเพราะว่าเป๊ปมาคุมตอนปี
อืม
2016
คือใกล้เคียงเลยอ่ะ
ช่วงคาบเกี่ยวนะ
เป็นปีสุดท้ายของการโดน
อืมอืม
แต่ผมเข้าใจมุมที่โค้ชแอคพูดก็ถูกเพราะว่าถ้าเกิดนับตั้งแต่
สอบสวนพอดี
2012 มา
ใช่
มันไม่ใช่ยุคเขาไง
เขาไม่ใช่ยุคเขา
เออ
ถูกต้อง
นะครับทีนี้ครับจากการพ่ายแพ้ครั้งนี้ของยูเอฟ่านะครับ BBC ก็บอกว่าเขาไปเหมือนกับก็ไปขอสัมภาษณ์ทางยูเอฟ่าว่าเป็นยังไงหลังจากนี้ทิศทางเกี่ยวกับกฎข้อบังคับของ Financial Fair Play UEFA ยังคงยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยจะมุ่งมั่นยึดกฎของ Financial Fair Play ต่อไปแต่อาจจะต้องมีการมานั่งพูดคุยเรื่องของรายละเอียดให้มันรัดกุมมากยิ่งขึ้น
อืม
ผมเปิด Twitter ดูอะเทรนคืออะไรไหมของ
ใช่
ครับ
แฮชแท็กอะ Rest in peace Financial Fair Play
อืมก็คือจบแล้วมันไม่มีใครเชื่อมั่นคือผมว่าความเชื่อมั่นมันลด
<laughs> จบแล้ว ครับ
สิ่งที่ยูฟ่าต้องทำ BBC บอกว่า เคสเนี่ยแพ้แบบว่าเหมือนกับเสียเหลี่ยม
ยับเลยยับเลยอ่ะ
อืม
ให้กับแมนซิตี้ไป
อืม
นะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นคงขาดหายแต่สิ่งที่ยูฟ่าต้องการทำคือต้องพยายามทำให้เห็นว่าเฮ้ยพลาดครั้งนี้ไม่เป็นไรแต่ไม่ใช่ว่าสโมสรใดก็ตามจะมาทำได้แบบที่แมนซิตี้ทำนะคุณจะมาลักลอบจะมาอะไรอย่างเงี้ยจะมาใช้ช่องโหว่เงี้ย
อืม ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนี่คือสิ่งที่พวกเขาจะต้องพยายามว่า เนี่ยเขาเขียนไว้ห้ามทำอะไรตามอำเภอใจ
อื
คำนี้เลย
ม
ห้ามทำคือไม่ใช่ว่าคุณเห็นแมนซิตี้ทำแล้วจะทำตาม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาบ้างเออ
ไม่ได้เขาจะต้องพยายามยับยั้งและยังคงเชื่อมั่นว่า Financial Fair Play คือสิ่งที่จะทำให้การเงินของสโมสรในยุโรปมันถูกจำกัดแล้วก็มั่นคงมั่งคั่ง
อืมอืม
นะครับแต่ทีนี้ ปัญหาคือไอ้เรื่อง 5 ปีอย่างที่เคยเขียนเอาไว้เรื่องนี้ผมว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนเพราะ
อ่า
ปรับกฎนะ
BBC บอกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำไว้ตอนแรกแล้วคิดว่าดี
อืม
ตอนเมื่อทำตอนกดไว้ตอนแรกคิดว่า 5 ปีมันพอแล้วแต่ตอนนี้
เหลือเฟือ
คุณอาจจะต้องไปปรับให้มันรัดกุมกว่านี้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวในอนาคตมันจะมีสิ่งอย่างนี้มาย้อนทำร้ายพวกคุณเองอีก
อาจจะเพิ่ม5ปีเป็น10ปีเป็น 15เป็น20ปีก็แล้วแต่ทางยูเอฟ่าพิจารณา
ใช่ ต้ องหยุดช่องโหว่ตรงนี้แล้วก็ต้องพยายาม ทำให้ชาติให้ทีมสมาชิกสโมสรสมาชิก
อืม
เชื่อมั่นให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ผมว่าสูญเสียความเชื่อมั่นไปพอสมควร
อืม อืม
มันสูญเสียความเชื่อมั่นอยู่แล้วครับ
ใช่
อืม
เพราะว่าหลายๆสโมสรที่ถ้าว่ากันตามตรงอ่ะเขาลงทุนไม่ได้เยอะกว่าแต่เขาต้องพยายามมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
คือทีมที่ทำผิดถูกกฎอ่ะ
แต่พอ ใช่ใช่
จะรู้สึกแย่กับเคสแบบนี้
ถูกต้อง ยูฟ่าต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้มันเกิดความมั่นใจแล้วก็ทำให้กฎ Financial Fair Play ที่ถึงแม้ครั้งนี้คุณจะแพ้กระจุยกระจายเลย
อืม
แต่คุณต้องทำยังไงเพื่อให้มันดึงกลับมาให้ได้ล่ะ
ครับส่วนคนที่วิตกกังวลบอกว่าอ้าวแมนซิตี้ยังรอดเลยเดี๋ยวต่อไปสโมสรอื่นก็ทำบ้างผมว่าเนี้ยคือ case study ของทางยูเอฟ่าเองเขาต้องนำกรณีของแมนซิตี้ไปศึกษาโดยละเอียดแล้วก็มีการตรวจสอบที่มันดีมากยิ่งขึ้น
ใช่
คือโอเคคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแมนซิตี้ทำได้มันมีแท็กติกแบบนี้เลียนแบบดีหรือเปล่าแต่ผมมองในมุมกลับกันคือผมว่าหลายๆทีมรู้ว่าโอเคมันมี
เออ เออ
trick แบบแมนซิตี้อยู่แต่หลังจากนี้ยูฟ่าน่าจะเพ่งเล็งมากยิ่งขึ้น
ใช่แล้ว
จะระมัดระวังมากขึ้น
ใช่
ผมว่าด้วยโทษ2 ปีอ่ะ
มันแรงนะครับ
คงไม่มีสโมสรไหนที่เป็นสโมสรใหญ่ ต้องการจะเสี่ยง
มันเสี่ยงโดนแบน2 ปีเพื่อซื้อตัวได้มากกว่าเดิมแค่คน2คน
อ่า
อืม
ผมว่ามันไม่คุ้มนะ
อืม ใช่อันตรายนะเพราะว่าใน
ใช่
ช่องว่างสุญญากาศ2 ปีที่คุณสูญรายได้จากการไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปมันเสียหายหลักเป็นร้อยล้านนะ
ถูก
ผม
ครับ
ต้อง
ว่าที่แต่ละสโมสรอ่ะผมว่าเขาคงไม่คิดจะทำหรอกแต่ผมว่าเขาแค่เกิดข้อสงสัยจากยูฟ่าว่า
อืม
คุณมีมาตรการอะไรรองรับไหมว่าแมนซิตี้จะไม่ทำแบบนี้อีก
เออ ใช่ นะครับทีนี้ครับคำถามต่อมาครับจะมีการยื่นอุทธรณ์หรือเปล่า
อ่าฮะ
แมนซิตี้ชนะคดียูเอฟ่าอย่างเบ็ดเสร็จแล้วหรือยังจะมีการไปศาลไหนต่อไหมเพราะว่าไหนบอกว่าศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลกหรือ
ครับ
CS เป็นศาลสูงสุดทางสื่อบอกว่าไม่แน่นะอาจจะมีการยื่นเรื่องต่อ
คืออันนี้เป็นรายงานจากสื่อนะครับสื่อบอกว่าจริงๆตามสิทธิ์แล้วเนี่ยยูฟ่าถ้าเห็นว่าศาลกีฬาโลกช่วยแมนซิตี้จริงๆยูฟ่าสามารถมีอีกก๊อกหนึ่งได้ก็คือยื่นมาที่
อืม อืม
Swiss Federal Tribunal หรือว่าศาลสหพันธ์รัฐสวิส
อืม อืม
แต่เหมือนกับว่ายูฟ่าเหมือนกับ อ่ะไหนๆรอดก็รอดไปประกาศแล้วว่าก็ปล่อยผ่านไปเดี๋ยวหลังจากนี้จะมุ่งมั่นในการปรับกฎ
อืม
Financial Fair Play ให้ดีขึ้นมากกว่า
อืม
เท่ากับว่าถ้ารายงานของสื่อถูกต้องนะคือยูฟ่าจะไม่ไปเล่นอะไรแมนซิตี้
อืม
อืม
ใช่
เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแต่กรณีของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเหมือนกับว่าพรีเมียร์ลีกเคยออกแถลงการณ์ไปแล้วที่มันเคยมีข่าวด้วยว่าเอ๊ะซิตี้เคยมีความผิดและแบบนี้แชมป์ที่เคย
ครับ
เออเออ
ได้มาช่วงนั้นน่ะ
เป็นยังไงล่ะ
มีโอกาสจะถูกริบหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ confirm แล้วสกายสปอร์ตก็บอกว่าพรีเมียร์ลีกยังมีการสอบสวนต่อไป
ใช่เขาบอกยัง
อืม
ongoing อ่ะยังดำเนินต่อสำหรับ
ครับ
อืม
การสืบสวนของฝั่งพรีเมียร์ลีก นะดังนั้นแฟนแมนซิตี้อาจจะอุ่นใจเปราะใจในฟุตบอลยุโรปแต่ในของพรีเมียร์ลีกเขายังสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
ใช่
อืม
เช่น ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างเช่นฤดูกาล
ใช่ครับ
2013-14
อืม
ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอันนี้ยังสอบสวนอยู่นะ
แต่บทสรุปยังไม่ได้ตอนนี้
ครับ
ใช่ครับผม
อืมคือผมรู้สึกว่าตอนนี้ยูเอฟ่าคงแบบรู้สึกเขินๆอ่ะ
เขินแน่นอน
คือถ้าไปยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสวิสอีกระดับหนึ่งเนี่ยด้วยหลักฐานชิ้นเดิมถ้ายังไม่มีหลักฐานชิ้นใหม่
มันยากเพราะคุณทำกฎไว้เอง
ใช่ผมก็รู้สึกว่า ยูฟ่าน่าจะยังหยุดแค่นี้ก่อนจนกว่าพวกเขาจะไปเจอหลักฐานอื่น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าก็ต้องชมทีมกฎหมายของแมนซิตี้ด้วย
ๆอืม
ที่ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่า
โหไป
ท่านชีคพร้อมทุ่มไม่อั้นกว่า30ล้านปอนด์
เหมือนไปเอาทนาย วันละตีเป็นเงินไทยวันละ800,000มั้ง
คงจะแบบว่าเป็นทนายที่เก่งมาก
เก่งมาก
เออ
แล้วผมว่าเขาเห็นช่องจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่านออกเลยว่ายื่นอย่างเงี้ยชนะแน่
จริง ใช่เพราะฉะนั้นผลออกมาแล้วผมว่านานาจิตตังใคร
อืม อืม
ครับ
แสดงความเห็นแบบไหนผมว่าเราต้องเปิดกว้างทั้งสองฝ่าย
ใช่นะแต่ก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมผมพูดไปในฮาล์ฟไทม์แล้วนะกับใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยแมนซิตี้จ่ายเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าไอ้ค่าปรับเนี่ยจากเดิม30ล้านยูโรปรับจริงๆ10ล้านยูโรแล้วอีก20ล้านยูโรไปไหนจ่ายแมนซิตี้จ่ายให้กับ
ใช่
CAS หรือเปล่าอันนี้คือคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลแต่สิ่งที่เรากำลังจะบอกคือผมมองว่า CAS คือตรงกลาง
จริง
คือถ้าเขารับสินบนนะ ผมว่าเขาจะสูญเสียทุกอย่างที่เขาสร้างมาตลอด
ถูกต้องครับ
ทุกวันนี้ครับในโลกของกีฬาไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลอย่างเดียว ทุกกีฬาบนโลกใบนี้เวลามีปัญหาอะไรพุ่งตรงไปที่ CS เพราะเขารู้ว่านี่คือที่ที่ไว้ใจได้
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันห้ามให้พูดไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องปกติที่คนแบบมีถามกันอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
ซึ่งในมุมของผมผมก็ไม่ได้มีความคิดว่าซิตี้ไปยัดเงินอะไรให้ CAS นะ
อืม
ถ้าจะมีการใช้เงินผมว่าซิตี้แค่ใช้เงินจ้างทนายความที่เก่งที่สุดมาเพื่อสู้คดี
ใช่
ส่วนถ้าในมุมของผมผมมองว่าไม่แปลกที่คนจะมีความคิดแบบนั้นคิดได้แต่ผมมองว่าจะไปตัดสินว่าความคิดที่คุณคิดมัน
อืม
100% ผมว่าอันนี้ไม่ถูกต้องเพราะผมถามว่าเราได้ไปเห็นหลักฐานหรือยัง
อืม
ใช่ใช่
อืม
ถูกไหมโอเคมันเป็นหนึ่งในข้อสงสัยเราก็สงสัยไว้
ใช่ มองมุมสองมุม
ใช่แต่ก็อย่าเพิ่งไปแบบฟันธงว่า 100% เป็นอย่างนั้นแน่นอนเพราะคุณยังไม่ได้เห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ครับ คิดได้แต่อย่า
อืม
ๆใช่ครับ
เพิ่งปักหลักฟันธงว่าเป็นเช่นนั้น
ใช่ครับ
อืมทีนี้ครับมาดูทิศทางที่เกิดขึ้นหลังจากนี้กันดีกว่า
เออ
นะครับก่อนอื่นเลยเราต้องดูตารางคะแนนก่อนอันนี้เราพูดไปเล็กน้อยแล้วเมื่อวานนี้
ครับ อ่าฮะ
นะครับวันนี้เรามาลงรายละเอียดลึกๆหน่อยว่าโควต้าอันดับ5เนี่ยคุณจะไปหวังไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
เพราะว่า
โอ้โห
แมนซิตี้ไม่โดนเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาที่มีโอกาสจบอันดับ2ก็จะได้โควต้าตามปกติ
ใช่ คือเมื่อวานนี้แมนยูไนเต็ด พลาดครับทำแต้มหลุดไป2แต้มก็คือเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันทำให้
อืม
อืม
ตอนนี้มี59แต้ม เรียกว่า top four เนี่ยอันดับ1กับอันดับ2เขาการันตีพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ายังไงก็ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแน่นอนอันดับ3เนี่ยเชลซี60แต้มอันดับ4เลสเตอร์59แล้วก็อันดับ5
อืม ครับ
แมนยู59รวมไปถึงผมว่าวูฟยังมีลุ้นเล็กๆด้วยนะ
มีครับมีครับยังมีลุ้นอยู่ครับ
อืม
55เชฟฟิลด์ก็เล็กมากๆ 54 สามนัดที่เหลือเมื่อวานนี้เราพูดกัน
อืม ครับ
อืม
ดูแล้วโปรแกรมที่น่าจะหนักสุดน่าจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้
ใช่
รองลงมากับเชลซี
รองลงมาเชลซีโอ้โหน่าจะลุ้นกันสนุก
อืม
เพราะว่าตอนนี้ถ้าว่าเอาว่ากันแค่โควต้าปกติ
อืม
ของ FA ที่เลือกก่อน 4 ทีม ก็คืออันดับ 1 ถึง 4 ถ้าในของลีกอย่างเดียวอ่ะอันดับ
อืม
5 จะไม่ได้ไปแล้ว
อืม
มีทางเดียวที่อันดับ 5 จะได้ไปก็คือคุณต้องเป็นแชมป์ยุโรป ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ายูโรปาลีกก็ตามที
ถูกต้อง
อืม
ซึ่ง 1 ประเทศจะเตะได้ไม่เกิน
ถูกต้อง
5 ทีม
อ่า
ของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ
นะครับตอนนี้ชะตากรรมอยู่ในมือตัวเอง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งเชลซีเลสเตอร์แมนยูวูฟเชฟฟิลด์ไม่ต้องไปชงแช่งอะไรแมนซิตี้นะครับ
ใช่ครับ
ทำให้ดีที่สุด
ถ้าอยากเล่น UCL ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ถูกต้องครับ
ใช่ ทีนี้ครับมาดูประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะข้อดีต่างๆหลังจากที่ไม่โดนโทษแบนแล้วนะครับข้อแรกเลยก็คือเรื่องของเงินครับแมนซิตี้ไม่ต้องสูญเสียรายได้เป็นจำนวนมหาศาลทั้งเรื่องของค่าปรับแล้วก็เรื่องเงินที่เขาจะได้จากการลงแข่ง
อืม ครับ
UCL ด้วย
อืม
อย่างแรกเลยค่าปรับที่เราบอกว่ามันลดเพราะว่ามันไม่ได้มีความผิดอย่างที่ถูกกล่าวหามันมีความผิดเพียงแค่ไม่ให้ความร่วมมือกับ
อืม
ใช่
การสืบสวนสอบสวน
ใช่ครับ
กับยูฟ่าเท่านั้นก็เลยโดนแค่10ล้านยูโรโอ้โหประหยัดเงินจาก30เหลือแค่10อ่ะ
อืม เออ
ก็มันเสียไปแค่
เซฟไป20
save ไป 20
เอา คุณฟังดูเหมือนแบบแค่20เองแต่เอาจริงๆในช่วงโควิดมันเยอะนะ
<laughs> เยอะมาก
ใช่ในช่วงนี้ที่โดยปกติพวกคุณเก็บค่าตั๋วอะไรไม่ได้อยู่แล้วเงินพวกคุณ
เออ
เออ
หายอยู่แล้วแต่พวกคุณอย่างน้อยเสียไอ้ตรงนี้น้อยได้ลงขนาดนี้มันเป็นการ save แล้วอย่างที่2ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลายๆคนทราบกันดีว่าทำไมต้องไปแย่งกันโควต้า
อืม
top four เนี่ยอะไรมันจะสำคัญขนาดนั้น
อืมเงินครับ
โอ้โหค่าถ่ายทอดสด ค่าการที่แค่คุณการันตีว่าคุณเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบน็อกเอาท์ได้เนี่ยโอ้โหเงินมหาศาล
อืม ใช่แล้วไหนจะรวมกับการที่แมนซิตี้ก็ถูกบรรจุเป็นหนึ่งในทีมที่ลุ้นแชมป์
ครับ
ใช่
ด้วยอ่ะ
คือทางสกายสปอร์ตเนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์กับคีแลนแม็ก อะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่เป็น
อ่า
ครับ
นักการเงินผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลเขาก็บอกว่า เฉลี่ยแล้วแมนซิตี้เนี่ย การที่ถ้าได้ไปเล่น2ปีหลังจากนี้นะในศึกฟุตบอลยุโรป UCL เนี่ยน่าจะได้200ถึง250ล้านปอนด์
โอ้โห
นะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ตามผลงานอะ
ครับ
แต่โดยเฉลี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า200ล้านนี่คือรายได้มหาศาลเลยนะครับ
อืม โหแล้วถ้าหายไป200 ล้านนี่คือ
ตรงลองคิดดูถ้าแมนซิตี้ไม่มีตรงนี้ ไอ้ตามกฎที่เราพูดคือไงแบบมันต้องซื้อตามรายได้ที่ตัวเองมีใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ถ้ารายได้ตัวเองลดคุณก็ซื้อนักเตะไม่ได้
ใช
แล้วก็แถมยังค่านงค่าเหนื่อยมันก็ตึงมืออีก
่ แล้วเผลอๆต้องขายเพื่อเอามาจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะด้วย
ใช่ครับ โอ้ดังนั้นนี่คือสำคัญอย่างยิ่ง
อืม
ที่แมนซิตี้รอดโทษแบนในครั้งนี้
ครับอันนี้คือเรื่องเงินที่มันเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมาก
อืมอืม
นะครับทีนี้สื่อก็เล่นประเด็นต่อเนื่องว่าไอ้ข่าวที่มันเงียบๆมา
<laughs> ซื้อขาย
โอ้ยในช่วงที่ผ่านมานี่เชลซีแมนยูนะมีข่าวมาพึบพับพึบพับแมนซิตี้แทบจะไม่มีเลยก็ติดเรื่องนี้แหละครับเรื่องของการเนี่ยยื่นอุทธรณ์ต่างๆนานาแต่ทีเนี้ยมันเสร็จสิ้นคดีความเรียบร้อยแล้วแมนซิตี้วางเป้าหมายในการเสริมทัพเอาไว้ชัดเจนมาก
อืม ใช่คือต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นแผนที่คิดเอาไว้อยู่แล้วแต่พักโครงการไป
ๆ มันหยุดไว้ก่อน
แต่ทีเนี้ย โครงการนี้กลับมาพิจารณาอีกครั้ง ซึ่งเป็นรายงานจาก Daily Telegraph
ครับ
สื่อดังโดยนักข่าวเจมส์ดักเกอร์ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องข่าวเกี่ยวกับเมืองแมนเชสเตอร์อยู่แล้วนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่พ้นโทษแบนเนี่ย แมนซิตี้วางแผนเซ็นสัญญาอย่างน้อย 3 คน
ครับ
นะครับโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการเซนเตอร์ฮาฟแบ็กซ้ายแล้วก็ตัวรุกมาแทนที่เลรอยซาเน่
อืม
อืม
เซนเตอร์เนี่ยหลักๆเล็งไปที่คาลิดูคูลิบาลีของนาโปลีนะครับวางแผนเอามายืนคู่เอเมริกลาปอก
ครับ โอ้โห
แบ็กซ้ายเล็งไปที่เบนชิเวลของเลสเตอร์ค่าตัว
คนนี้
70 ล้านปอนด์
มีความเป็น homegrown ด้วย
ส่วนตัวแทนซาเน่ก็ homegrown เหมือนกันนั่นก็คือเล็งไปที่แจ็คกรีลิชที่อยู่กับแอสตันวิลล่าซึ่งมีโอกาสตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วย
อืม อืม
อ๋อ
เทเลกราฟเนี่ยเขาขยี้ต่อนะครับเขาบอกเลยว่าแมนซิตี้เหมือนกับเจ็บใจนะที่ปีนี้ไม่ยอมหาตัวแทนแวงซองกองปานี
อืม อืม
เลยทำให้ช่วงที่เอเมริกลาปอกเจ็บเนี่ยโอ้โหทีมฟอร์มแย่แฮร์รี่แม็กควายก็เสร็จแมนยูโดนแมนยู
ผลงานยวบเลย
ใช่
แย่งไปได้นะครับนั่นเลยเป็นเหตุให้คูลิบารีถึงแม้จะอายุ 29 ปีแล้วก็ตามแต่ถ้าเอามาแล้วพร้อมใช้งานได้ทันทีแมนซิตี้พร้อมเอา
เออ
อืม
มันมีช่องว่างครับคือปีนี้แต้มของแมนซิตี้น้อยกว่าลิเวอร์พูล 21 แต้ม
อืม
แล้วเสียไปถึง 34 ประตู
อืม
ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาก็คิดแล้วว่ากองหลังมันต้องแก้
แล้วก็มันต้องทำอะไรบางอย่างกับขุมกำลังชุดนี้
ใช่ ครับแล้วถามว่าเขามีเงินไหมเขามีครับเพราะว่า เป้าหมายอย่างแม็กควายที่เขาเคยยื่นให้กับเลสเตอร์ตอนนั้นน่ะ70 ล้านน่ะโดนปฏิเสธไปนั่นหมายความว่าเขาก็ยังมีเงินก้อนนั้นอยู่
ใช่
หรือถ้านาโปลีโกงมากกว่านั้นซิตี้ก็ยังมีเป้าหมายอื่นๆรองลงมานะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟไม่ว่าจะเป็นโรเบน
เออ ครับ
ดิอาสของเบนฟิก้า เปาตอเรสของบียาเรอัลนาธานอาเก้ของบอร์นมัธคากาโซยุนชูของเลสเตอร์
อืม
มิลาสครีเนียของอินเตอร์แดนอักเซลซากาดูของดอร์ทมุนด์แต่ว่าเทเลกราฟบอกว่าคูลิบารียังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอยู่
อืม
แสดงว่าเป๊ปแล้วก็ทีมงานซื้อขายคงไม่ได้คำนึงถึงอายุแล้วคิดว่ามันต้องเอามาใช้เลย
อืมเอาใช้ได้
จ่ายไปแล้วให้มันจบถ้าจ่ายแล้วมันจบ
อืม
ก็ต้องมารอดูว่าการคุยกับนาโปลีเป็นยังไง
ครับ จริงๆนอกเหนือจากชื่อของคูเดบารี่เนี่ยเราไล่เรียงอย่างที่เป็นโบทอ่านไปเมื่อสักครู่แต่ละคนก็คือตัวท็อปในตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยนะ
ใช่ใช่
คือได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งนั้นเลยอ่ะ
เป็น มีพวกแบบว่าสำเร็จรูปพร้อมใช้งานกับพวก
เออ
แววดีผสมกันคือแต่ละคนเนี่ยฝีเท้าดีทั้งนั้น
ใช่
ใช่ครับแล้วเขาก็บอกว่าสมมุตินะตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาแค่คูลิบารีคนเดียวก็ได้
อืม อ๋อ
คือถ้าเกิดปล่อยทั้งนิโคลัสโอตาเมนดี้แล้วก็จอห์นสโตนพร้อมกันเนี่ย
มีข่าวด้วยอ่ะ
ใช่ครับอาจจะเอา2เลยนะครับชิลเวลเนี่ยต้องไปแย่งกับเชลซีสาเหตุที่เป๊ปอยากได้ชิลเวลก็เพราะว่าเบนจามินเมนดี้เจ็บบ่อย
อื
ส่วนโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเป็นได้เพียงแค่
ม
backup
ครับ
ตัวแทนซาเน่ยังไงก็ต้องเอาครับเพราะว่าตัวรุกเนี่ยไม่ได้เสียแค่ซาเน่นะแต่เสียดาบิดซิลบาด้วย
อืม
ก็เลยอาจจะไปเอาแจ็คกิลิชแล้วก็มีชื่อของซาอุลยีเกสโผล่เข้ามาอีกเหมือนกัน
โอ้โห ครับอันนี้คือโครงการที่น่าสนใจมากๆเออนะ
น่ากลัวมากครับ นี่คือเป็นการที่เรียกว่า ปลดแอก ซิตี้คงคิดเงินค่ามีอยู่แต่ที่ผ่านมาไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
อันนี้ได้แล้ว
พอปลดแอกที่นะ <laughs> เอาเช็คมาเดี๋ยวเซ็นให้
นะครับการเสริมทัพแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่แมนซิตี้มีเป้าหมายอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราพูดกันมาตลอดหลายทีมฝันหวานบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแมนซิตี้โดนแบนเราจะไปเอาคนนี้นะเราจะไปเอาเดอบรอยนะเราจะไปเอาสเตอร์ลิง
ผมเข้า YouTube นะ
อ่า
ผม search เขาว่าเควินเดอบรอย Welcome to เนี่ยผมเจอทั้ง <laughs> Welcome to Barcelona Welcome to Liverpool Welcome to Real Madrid Welcome to Chelsea
อ่า อ่า
ก็คือทุกคนพร้อม welcome เลยเห็นข่าวโทษแบน
ครับแต่
เออ
แต่ทีนี้มันจ
สุดท้ายเรียบร้อยครับ
บครับแล้วคนอื่นด้วยอย่างลาป๊อปผมจำได้เคยมีข่าวจากพวกเรอัลมาดริดพวกบาร์ซ่ามีข่าวแวบๆว่าแบบ
คนอื่นด้วย
อืม
เพราะนี่คือกองหลังตัวท็อปของโลกคนหนึ่งนะแต่
ใช่ใช่
อืม
ว่าตอนนี้ผมว่ามันทำให้แมนซิตี้กลับมาอยู่ในจุดที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ราฮิมเซอร์ลิงหรือว่าใครต่างๆนานาก็คงไม่คิดอยากจะย้ายแล้วล่ะ
อืม
ถ้าทีมยังได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแบบนี้
อืม
อ่าฮะ
คือในเคสของเดอบรอยชัดเจนสุดเพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์ไว้ด้วยตัวเอง
เขาพูดเอง
เขาพูดเองเลยว่าถ้าไม่โดนแบนผมก็อยู่แมนซิตี้ต่อ
แต่ถ้าโดนแบนเนี่ย2 ปี มันก็นานนะมันก็อาจจะต้องมีพิจารณาคือเขาก็พูดตรงๆ
เออ ใช่เขาพูดชัดเจนมากดังนั้นอันนี้คือคนแรกเลยที่หายห่วงว่ายังไงก็อยู่กับแมนซิตี้ต่อ
ก็เข้าใจแล้วแถมข่าวจากเทเลกราฟยังบอกเองด้วยใช่ไหมว่า นักเตะเนี่ย อาจจะพร้อมอยู่จนหมดสัญญา 2023 เลย
อืม
อยู่จนถึงอายุสัก 32 แล้วเดี๋ยวมาคิดเรื่องอนาคตอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
อาจจะไปเมเจอร์ลีก
เออ
แสดงว่าตัวเดอบอยเองลึกๆเขาก็พร้อมที่จะฝากอนาคตกับแมนซิตี้เนี่ยจนแบบหมดวัย
เออ
peak เลยด้วยซ้ำนะ
หมดสัญญาเลยอ่ะ
อืม คืออยู่เนี่ยมันไม่เสียหายอะลุ้นแชมป์
เงินก็เยอะ
ลุ้นแชมป์ทุกรายการค่าเหนื่อยนี่ก็ระดับท็อป
300,000 350,000นะถ้าผมจำไม่ผิด
เออแล้วอ่ะเวทียุโรปก็ได้ไปเล่นตามปกติ
ถูกต้อง
นะครับดังนั้นนี่คือตอนปัจจุบันนี้เราพูดได้เต็มปากว่าแมนซิตี้คือหนึ่งในสโมสรที่ตอบโจทย์นักเตะทุกคน
คือบางคนชอบถามนะทำไมแบบไม่ค่อยมีคนไปซื้อตัวจากแมนซิตี้แบบหมายถึงมาดริดบาร์ซ่าแต่ผมก็มองว่าบางครั้งโอเคบาร์ซ่ากับมาดริดคือจุดสูงสุดก็จริงแต่ผมว่าสิ่งที่แมนซิตี้มอบให้ได้ในช่วงหลังเนี่ย
อืม อืม ไม่แพ้กัน
มันก็ไม่แพ้
ถูกต้อง
ทั้งเรื่องความสำเร็จทั้งเรื่องเงิน
ความสำเร็จมีให้เงินมีให้
อืม
ผมว่าเดอบอยเขาก็คงเลือกแล้วเหมือนกัน
อืม
อืม
ทีนี้คำถามสุดท้ายนะครับก็คืออนาคตของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะพอรอดโทษแบนแบบนี้ครับการต่อสัญญาก็อาจจะพอมีมุมที่เป็นไปได้
คือตอนนี้เป๊ปเนี่ยเหลือสัญญาอีก1ปี
ครับ
ก็คือจนจบซีซั่น 2020 ถึง 21 ที่ผ่านมาเป๊ปมักจะพูดอยู่เสมอว่าผมเคารพในสัญญาของเขา
อืม
ถ้าจะอยู่ก็คืออยู่จนครบสัญญาแต่ทีเนี้ยพออนาคตมันสดใส
อืม
แล้วบอร์ดบริหารแมนซิตี้พร้อมไปซื้อนักเตะให้ไม่อั้นขนาดเนี้ย
ครับ
มันก็เกิดคำถามว่าเป๊ปอาจจะเปลี่ยนใจต่อสัญญาเพิ่มหรือเปล่า
อืมนะคือโดยปกติของเป๊ปเนี่ยในประวัติการคุมทีมที่ผ่านมาเราอาจจะเห็นเป๊ปคุมทีมหนึ่ง
สั้นๆนะ 3-4 ปี
4 ปี 3 ปีย้ายกับแมนซิตี้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ผมมองว่า ไอ้กรณีนี้เนี่ย มันสามารถเอามาพิจารณาได้เลยนะเป๊ปอาจจะเปลี่ยนใจเพราะสาเหตุนี้ก็ได้แล้วผมเห็นล่าสุดเนี่ยจากเดอะมิเรอร์มาแล้วครับ บอกว่าเตรียมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้เป๊ปพิจารณา
เห็นแล้ว เออ
นี่มาทันทีทันใดครับ
เดอะมิลเลอร์นี่เขาเร็วนะเขาเป็นสายที่ว่าถ้ามีข่าวอะไรในกระแสเนี่ยเขาก็จะพยายามไปขุดหรือว่าพยายาม นำเสนอข่าวในลักษณะแบบนี้
คือ
อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ make sense ที่ผมว่าแมนซิตี้จะต้องพยายามทำแน่นอน
ใช่ใช่คือ
จะต้องไปพยายามไปทำในเบื้องหลัง
มันมองได้สองมุมจริงๆคือถ้าเรามองในมุมของจากอดีตที่ผ่านมาเป๊ปอาจจะแบบ มีความท้าทายเพราะที่ผ่านมาคุมสเปนมาแล้วคุมเยอรมันมาแล้วคุมพรีเมียร์ลีกได้แชมป์ลีก
อ่า อืม
ทุกลีกเลยเขาอาจจะมีความท้าทายเอ๊ะ เกาโชเซเรียอาก็มีทีมน่าสนใจอยู่ยูเวนตุสในอนาคตก็ไม่แน่กับมาริซิโอ
อืม
ครับ
ซารีถูกไหมครับอันนี้คือมุมจากอดีตที่ผ่านมาแต่อีกมุมนึงผมว่าแนวคิดคนเราบางทีมันเปลี่ยนกันได้
ครับ อืม
บางทีอาจจะเสพติดกับการเปลี่ยนประเทศเรื่อยๆแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดคุณอยู่กับที่ไหนคุณมีความสุขแล้วคุณรู้สึกว่าที่นี่มันยังสามารถต่อยอดได้
อืม
เขาก็มีโอกาสเปลี่ยนใจอยู่ต่อก็ได้
ครับผมว่าแมนซิตี้ยังไม่หมดความท้าทายอ่ะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ใช่และอีกอย่างหนึ่งผมว่าเป๊ปเนี่ยอยากพิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่า เขาสามารถเป็นแชมป์ยุโรปได้โดยที่ไม่ต้องมีเมสซี่
อืม
อันนี้ผมว่ามีส่วนนะใน
ครับ
อืมอืม
แง่ของความท้าทายของเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งโอเคถามว่ายูเวนตุสเนี่ยในเกาโชเซเรียอายูเวนตุส เป็นรองอะไรแมนซิตี้ไหมผมว่าไม่ได้เป็นรองแต่ผมว่าถ้าเป๊ปเปลี่ยนทีมใหม่เขาต้องใช้เวลาในการสร้างรากฐานของเขาใหม่สร้างระบบการเล่นของเขาใหม่ซื้อนักเตะของเขาใหม่แต่กับซิตี้โครงมันแน่น
อืม อืม มันมาอยู่แล้วอ่ะ
คนไหนถ้าอายุเริ่มเยอะขึ้นและเล่นต่อไม่ไหวคุณก็แค่ปล่อยไปแล้วคุณซื้อคนใหม่เข้ามาเข้าแผนเดิมลงล็อกเดิม
ปล่อย อืม
คือถ้าเกิดซิตี้หรือเป๊ปอยากลุ้นเป็นแชมป์ยุโรปเวอร์ชันที่ไม่มีเมสซี่ กับแมนซิตี้
นี่ใกล้เคียงสุด
มันใกล้เคียงที่สุดครับ
โครงสร้างดี
นะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเดี๋ยวเชื่อว่าหลังจากนี้ มันจะต้องมีเรื่องราวอื่นๆตามมาเยอะแยะมากมาย
โอ้ยซัมเมอร์นี้สนุกแน่นอนผมว่า
โอ้สนุกนี่ครับยักษ์ตื่นแล้ว <laughs> นะตื่นอย่างเต็มตัวด้วยตากว้างเลยตอนนี้นะ
ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ
อืม
คือถ้าของเชลซีตายอย่างนี้นะ ซิตี้อย่างนี้เลย
คุณระวังนะฮาวแวสคุณนะ
เสียวเลยเนี่ย
<laughs> ไอเรามองข้ามไม่ได้นะเว้ย
เออ อยู่ดีๆลงไปซื้อฮาร์วาร์ดดื้อๆทำไงเนี่ย
เอ๊ตัวแทนซิลบากับตัวแทนซาเน่นะ
ซิลบาไปแล้วนะครับติดตามได้นะนี่คือเรื่องราวที่เราเอามาฝากใน Siamsport เจาะประเด็นวันนี้นะครับฝาก2ช่องทางเหมือนเดิมครับ
ครับ
Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ YouTube กด Subscribe ให้กับช่องของ Siamsport ด้วยวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ